สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแพ็คพัสดุของรอบเมื่อวานนะคะ วันพุธที่ ยี่สิบหก นะคะ ก็อันนี้ส่งให้วันนี้นะ ก็กล่องแรกนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดราชบุรีค่ะ ก็สั่งไปเป็นขวดนมไซส์ใหญ่นะคะ เป็นแบบจุกเหลืองนะคะ หนึ่งชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ ก็อย่างแรกนะเป็นเงินทอนค่ะ แล้วก็จะมีเป็นไอติมโคนอ้วนกูเดทามะอ้วกนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ อย่างแรกเป็นซาลาเปานะคะซาลาเปาอีโมจิหนึ่งชิ้น แล้วก็เป็นซาลาเปาจุกเหลืองนะคะ mini bun นะสองชิ้น แล้วก็จะมีเป็นมาการองนะคะ สี่ชิ้น แล้วก็เป็น medium bun หน้าหมูนะคะ อันนี้จะเป็นปากดินสอกดแกนวัคซีนนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ ก็อย่างแรกนะคะ เป็นมาการองหนึ่งชิ้น แล้วก็จะมีเป็นปังหน้าแมวนะคะ แพนเค้กหน้าเป็ด ปังแผ่นนะคะ หน้าปอมๆ แล้วก็เป็น mini bun อูมามิแก้มแดงนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดตรังนะคะ ก็อย่างแรกเป็นกระเป๋าหูรูดนะคะ เป็นลายปอมๆไซส์เล็กนะคะ หนึ่งใบ แล้วก็มีเป็นซาลาเปากุเดทามะนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดระยองค่ะ อย่างแรกเป็นข้าวเกรียบยืดนะคะหนึ่งชิ้น แล้วก็จะมีเป็นนี่นะคะ ไอติมโคนอ้วนนะ สองปังหน้าแมวนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดกรุงเทพนะคะ ก็อย่างแรกเป็นลูกพีชไซส์ medium นะคะหนึ่งชิ้นซาลาเปากูเดทามะนะคะ ไอติมโคนอ้วนโคนอ้วนนะคะ แล้วก็เป็นปังแผ่นนะคะ mini panda bun นะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ก็อย่างแรกเป็นกระเป๋าหูรูดนะคะ เป็นนี่นะคะหนึ่งใบแล้วก็เป็นซาลาเปากูเดทามะนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดชลบุรีนะคะ ก็อย่างแรกนะคะเป็นพีจัมโบ้นะคะหนึ่งชิ้น แล้วก็เป็นข้าวเกรียบยืดนะคะ ดินสอกดแกนค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ ก็เป็นนี่นะคะกูเดทามะกินไข่นะหนึ่งกระปุกนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ ก็อย่างแรกเป็นไอติมโคนจัมโบ้นะคะ อันนี้เป็นแบบโรยเกล็ดนะคะหนึ่งชิ้น แล้วก็จะมีเป็นขวดนมไซส์ใหญ่นะคะ แบบจุกเหลือง แล้วก็เป็นปากกาพัดนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ ก็เป็นกระเป๋าหูรูดนะคะ มีเป็นลายมินเนี่ยนนะคะ ลายกุเดทามะ แล้วก็เป็นลายเป็ดนะคะ ลายลูกเจี๊ยบนี่นะคะ ทั้งหมดสี่ใบ แล้วก็มีเป็นปากกาโคนนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดสมุทรปราการค่ะ ก็อย่างแรกนะคะ เป็นเงินทอน แล้วก็จะมีเป็นเค้กเอบูไม่แท้นะคะ หนึ่งชิ้น ขวดนมไซส์ใหญ่นะคะ เป็นแบบจุกขาว แล้วก็เป็น medium โดนัทราดซอสนะคะซาลาเปากูเดทามะ แล้วก็เป็นปากกาพัดนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดนครปฐมค่ะ อย่างแรกนะคะเป็น โดนัทราดซอสนะคะ เป็นไซส์ medium แล้วก็มีเป็นเงินทอนนะคะ แล้วก็เป็นมาการองนะคะหนึ่งชิ้น ปังแผ่นนะคะสอง มินิบันอูมามิแก้มแดงนะคะ แล้วก็เป็นแบบสี โลนะคะหน้าอูมามิแล้วก็เป็นปังหน้าแมวนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดสมุทรสาครค่ะ อย่างแรกนะคะ เป็นขวดนมไซส์ใหญ่แบบจุกเหลืองนะคะ แล้วก็จะมีเป็นเค้กไอบูไม่แท้นะคะ เงินทอนแล้วก็เป็นปากกาพัดนะคะ อันนี้น้องยังไม่ให้ที่อยู่นะคะ ก็ให้ที่อยู่ด้วยนะ ก็น้องที่มีเลขแท็กตามนี้ทักไลน์กลับมาด้วยนะคะ เพราะว่ายังไม่มีที่อยู่เลยนะ ก็สั่งไปเป็นนี่นะคะ ลูกพีชไซส์ medium หนึ่งชิ้น สตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็เป็น yamroll คิตตี้ ไอติมโคนอ้วนนะคะ ปังแผ่นหน้าซานิโอ แล้วก็เป็นมินิบันอูมามิแก้มแดงนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดศรีสะเกษค่ะ อย่างแรกนะคะ เป็นกระเป๋าหูรูดนะคะไซส์เล็กนะ เป็นลายปอมๆ แล้วก็จะมีเป็นนี่นะคะ กูเดทามะกินไข่นะหนึ่งกล่อง แพนเค้กหน้าเป็ดนะคะ แล้วก็เป็นเต้าหู้สี อันนี้จะเป็นดินสอกดแกนวัคซีนนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ก็อย่างแรกเป็น กระเป๋าหูรูดนะคะ แล้วก็เป็นไอติมโคนจัมโบ้นะคะซาลาเปากุเดทามะนะคะ แล้วก็เป็นซาลาเปาอีโมจินะ อันนี้จะเป็นปากกาไอติมโคนนะคะ ก็อันนี้นะคะรีวิวไปแล้วเมื่อวานนะ สั่งไปเป็นกระเป๋าซิปใหญ่นะคะสองใบนะ แล้วก็ยังไม่มีที่อยู่นะคะ ช่วยทักไลน์กลับมาด้วยนะคะ เพราะว่าไม่มีที่อยู่นะ นี่นะชื่อไลน์นะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดราชบุรีค่ะ อย่างแรกนะคะ เป็น medium bun หน้าหมูนะคะหนึ่งชิ้น แล้วก็มีเป็น yamroll คิตตี้นะคะ เต้าหู้สี มาการองนะคะ แล้วก็เป็นแพนเค้กหน้าเป็ด มินิบันหน้าตลกนะคะ หน้าแพนด้า แล้วก็เป็นหน้าแก้มแดงนะคะ อันนี้จะเป็นดินสอกดแกนวัคซีนนะคะ แล้วก็น้องคนนี้นะคะ ทักไลน์กลับมาด้วยนะคะ เพราะว่าที่อยู่ไม่ครบนะคะ ก็ที่สั่งไปนะคะ สั่งไปเป็นพีชจัมโบ้นะคะสองชิ้นนะ แล้วก็เป็นปากกาไอติมโคนนะคะ ก็ขอบคุณน้องทั้งยี่สิบคนมากๆเลยนะคะ